มาครับพบกันอีกแล้ว ครั้งนี้จะมาเก็บ quest ของปืนตัวนี้นะ เป็น quest สุดท้ายละ quest ชื่อว่า classic จะต้องฆ่าให้ได้ ห้า ตัวติดต่อกันโดยที่ไม่ตาย ตอนนี้ก็ ต้องทำให้ได้ ยี่สิบ รอบ ตอนนี้ทำได้ สิบแปด รอบละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ใช้ ถ้าใช้ปืนตัวนี้มันจะยิงทีเดียวไม่ตาย ต้องใช้ ของเพิ่ม damage เข้าไปแล้วก็เวลายิงเนี่ย ถ้าเป็นช้างนี้นะ นี่ วิ่งข้างล่าง คือเราต้อง ยิงระยะไกล ก็ไม่รู้จะทำครบหรือเปล่านะ เพราะแม่ง สาม ทำไมมันยากยาก สี่ ห้า เรียบร้อย อีกรอบหนึ่งครับ อืมมันนับต่อให้ปะวะ ไอ้ยา <laughs> เนี่ย มาทำอีกรอบ ต้องทำให้ได้ อู้อู้อู้อยู่ตรงนี้เองนี่ โอ้ แม่งเอ้ย เบื่อ <laughs> ปิงก็แค่สามเก้า ยิงไปไม่ไม่โดนเฉยเลย เฮ้ย ข้างบน ข้างบน หึ ใหม่ละ อยู่ไหน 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 <laughs> อ้า แม่ง คือนี่แม่งยิงใกล้ แถมยิงรัวไม่ได้อีก อยู่ข้างบน นะ กี่ตัวแล้ววะสองตัวโอ้โอ้โอ้อันตราย เข้าไปเลยพวก <laughs> สี่อีกหนึ่ง อีกหนึ่งตัวเท่านั้น อ้าว quest ไม่ขึ้นวะ น่านโอ้โห ชื่นใจ กว่าจะได้ นี่ โยนพุฉลอง น่าน่ารับมารับมา <laughs> รถแข็งแข็งนี่ <laughs> มึง ทำไมไม่ยิงทิ้งล่ะ อืม หึ บอทปะวะ มึงเล่นแบบไม่ใส่หูฟังหรือเปล่าเนี่ย ดูเลเวลสองทีมแม่งไม่มีความ balance เลย ไอ้ระบบ เอช เอ็ม บี บี นี่มันอุบาท อ๋อ เล็งยิงระยะขนาดนี้แม่งไม่ตาย ปืนแม่งสมควรแล้วที่กูไม่เล่นมัน ควรจะ เลิกเล่นดีไหม <laughs> ไหนๆเราก็ได้ quest ครบแล้ว จะมาฟันเหรอ เฮียใจแข็งใช่ไหม หายไปไหน <laughs> กำลังงง แย่เล่นนานๆ <laughs> งงด้าน เฮ้ยเราก็เล่นธรรมดาก็ได้ เราเรียก เราเรียก เครื่องบินมาไล่สตาร์ฟรันแล้วไม่ใช่หรอวะ ทำไมวะ สตาร์ฟรันยังอยู่ อ้าวอ้าว นี่นี่ก็ไม่ยิงบอทแง่ๆเลย ใครยิงวะ อ่า อือหือเนี่ย ไอ้เฮีย จำช็อตยังสวยยิงไม่ตาย เอ้ย ครบสักทีครับอ้าย แม่งจะได้เปลี่ยนปืน เป็นปืนกระบอกที่สองที่ ไม่น่าเล่นนะ ยิงตายบ้างไม่ตายบ้าง ได้สักที มาดูของแต่งนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเล่นเป็นแบบ hardcore เนี่ย นี่ให้ไปเพิ่ม Effective ใน Range แต่ถ้าเป็นเล่นเป็นธรรมดา ให้ไปเพิ่ม Damage Damage เพิ่มไปยิงทีเดียวก็ไม่ตายอยู่ดี